สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ชายใหญ่ที่เคารพรักด้วยครับ อ่ะ คลิปนี้อยู่ที่เก่าที่เดิมครับ หน้างาน เจ้าสองร้อยรุ่นสิบของเรานะครับ อยู่ที่เก่าที่เดิม เพิ่มเติมคือรถดั้มเยอะนะครับ รถดั้มมาเพิ่มน่าจะอีกประมาณ เมื่อวานมีอยู่สามคัน วันนี้มาอีกสามครับ หกคันนะครับ เอ๊ะ ระดับนี่มันได้หรือเปล่าเนาะ ลอกเป็นนาผืนเดียวด้วยนะครับนี่มันจะถ้าสูงมาเรื่อยนี่ไม่ได้นะครับนี่ทำยังไงดีนะ ลอกนาระยะทางยาวๆเนี่ยกว้างๆเนี่ยมันมันไม่ค่อยจะเป๊ะนะครับ ถ้าลอกลอกนาไม่ได้ระดับนะโอ้น้ำฝั่งนู้นท่วมฝั่งนี้น้ำยังขึ้นไม่ถึงนี่ไม่ได้นะครับแบบนี้ แต่บางทีต้องไปเอากล้องมาจับระดับให้เขาสักหน่อยละมั้งนี่ทำงานอย่างมีระดับนะครับ รถติดคิวประมาณสองคันครับ ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่ารถขุดมันใหญ่ครับ ขนาดใหญ่แล้วก็ตักสี่ตักห้าตักก็เต็มแล้วครับจบข่าวครับดูระดับ <laughs> นาสูงกว่ากันมากเลยครับ น้ำที่ไหนจะอยู่ครับมันสูงขนาดนี้เนาะซึมลงข้างล่างหมดแล้วครับพอซึมลงข้างล่างนามันสูงก็ไม่ได้ข้าวนะครับเรามาดูครับ ก็ต้องเหยียบส่งนิดนึงนะครับ เพราะทางมันชัน ครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คันที่ลูกค้าแปดริ้วซื้อเราไปนะครับ ว่าจะจะแรงไหมครับ ต้องเหยียบไหมครับ นี่ครับเป็นอีกหนึ่งคันที่ซื้อมาจากอู่ช่างเหวียงนะครับ แต่ฟังเสียงแล้วรอบน่าจะพอได้อยู่นะครับ โอ้โห ขึ้นสบายเลยครับ แทบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับนี่ ถึงทีคิวเจ้าเอฟเฟกต์เราแล้วครับ ถอดบังฝุ่นออกยังไม่ได้ใส่คืนเลยครับ ตั้งแต่ขนส่งจับนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ใส่ กลับ เหมือนเดิมเลยนะครับ มันก็จะดูโล้นๆหน่อย เดี๋ยวมาลองดูว่า ขึ้นเนินตรงนี้นะครับ มันจะต้องเร่งเครื่องแรงหรือเปล่านะครับ นี่ ตามมาติดๆนะครับ เจ้า เจ็ด อี นะครับ เจ็ด อี ตลอดเลยครับเนี่ย อ่าสีนี้มันสดจริงๆเลย สว่างดีครับ ต้องถอดกันชนออกนะครับ เพราะว่ากันชนมันต่ำมากครับ มีแป๊บต่อล่างอีกเดี๋ยวจะพังซะก่อนนะครับ อ่ะมาดูกัน เจ้าเอฟเฟกต์เรา ขึ้นสบายๆเลยครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลองดูกันครับ โอ้โห สบายสบายเลยครับผม ทางมันยังยังแข็งอยู่ครับยังดู ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ มันต้องทางที่มันหนืดๆนะครับมันจะรู้แต่แต่ทางที่ลาดชันขนาดนี้มันขึ้น แบบสบายๆไม่ต้องเหยียบคันเร่งสูงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ รถเมก้านี่ รถหกล้อฮีโน่นะครับถ้าเป็น ถ้าเป็นฮีโน่เนี่ยเฟืองเกียร์สัก เจ็ดจุดแปด เนี่ยกำลังพอดีนะครับ เจ็ดจุดแปด หมายความว่าไงนะครับ หมายความว่า อ่า ในอัตราอัตราทด เกียร์หนึ่งนะครับ หนึ่งวงกลม จะแบ่งออกเป็นสิบส่วนนะครับ แบ่งเป็นสิบส่วน เจ็ดจุดแปด หมายความว่า เครื่องยนต์หมุน เจ็ดจุดแปด รอบนะครับ เจ็ดรอบกับอีกแปดส่วนนะครับ เพลากลางหมุนหนึ่งรอบนะครับ นะครับ หมายถึง เจ็ดจุดแปด นะครับ ต้องเหยียบส่งครับ แบบนี้ต้องเหยียบส่งนะครับ ถ้าเหยียบส่งขนาดนี้ทางเนินๆก็จะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับ ดินมันติดบุ้งกีเยอะอยู่เดี๋ยว น่าจะ หยุดพักเที่ยงมั้งเดี๋ยวค่อย เอาไม้มาแค่ออกหน่อยครับ วิ่งเทไม่ไกลครับนี่แค่นี้เองครับ โอ้มองเห็น รถไถ ประมาณ สี่สิบ แปดสิบ ไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร สี่สิบ แปดสิบ ประมาณสองร้อยเมตรอะตีไปสองร้อยเมตรครับ แค่นี้เองนะครับ นี่น่าจะ สี่สิบ แปดสิบ สามเส้น สี่เส้นนะครับ สี่สี่สิบหกประมาณไม่เกินสองร้อยเมตรครับ นู่นเห็นไหมดำอยู่นู่นนะครับคันสีน้ำเงินดำอยู่นะครับ อันนี้เสียหมวยครับเสียหมวย มาจากนครบารเนะนะครับ ก็ไม่ไกลมากนะครับ สองร้อยเมตร เดี๋ยวเราก็ต้องค่อยมีแถมให้ลูกค้าไปนะครับ มันวิ่งไม่ไกลมากเนาะ แล้วก็แถมเป็นส่วนลดให้ลูกค้าไปแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วครับผม ได้เวลาพักเที่ยงแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปบอกให้เขาหยุดพักเที่ยงก่อนเนาะ แล้วก็ให้รถแมคโครไปแค่ดินออกจากบุ้งกีก่อนนะครับ เพราะว่าดินมันติดในบุ้งกี เราตักไปมันก็ตักไปตักกลับ มันก็หนักไปหนักกลับครับ มันไม่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะช่องว่างที่มัน มันก็โดนเติมเต็มไปด้วยดินไปแล้วนะครับ เราต้องแค่เอาก่อนนะครับ มันจะได้ไม่ตักเสียเที่ยวนะครับ จากบุ้งกีใหญ่ๆกลายเป็นบุ้งกีเล็กทันทีนะครับ ถ้ามันดินติดเยอะๆเนาะ เสียเวลานะครับ อ่ะโอเคนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ